โอเคนะคะทุกคนวันนี้เราและเพื่อนๆนะคะ อยู่กันที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้กำลังพากันมาที่ร้านชื่อว่า Dollar Store นะคะ ของลดเยอะมาก วันนี้คือทุกอย่างลด 70%อ่ะทุกคน เนี่ยดูสิ ลด 70%โหดูสิคะเนี่ย ของดีๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ตอนนี้อีฉันนะคะ ได้หม้อได้ นี่นะคะ กล่องใส่พวกอุปกรณ์เครื่องสำอางต่างๆนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ดีใช่ไหมคะ ได้อะไรกันบ้างคะเนี่ย
เยอะค่ะ ดูข้างล่างได้เลยค่ะ
นั่นอะไรคะถาดใส่ชีสใช่ไหมมีมีดด้วย100 โครนใช่ไหมคะ ถ้าลด 70%ก็จะเหลือ30โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มมากค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เฉพาะตรงนี้นะคะลด 50% คือถ้าอันเนี้ยดูสิ10 โครนเองอะ ลด 50% ก็จะเหลือ5 โครน ถูกมากๆเลยค่ะทุกคนนี่แป้ง โจก โห มีอะไรอีกบ้าง เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิ โอ้ย luxury โอ้โห สีทาเล็บก็มีนะคะทุกคน กระจกน่ารักน่ารักเลย หมวกกระเป๋า หุยอันนี้ใครต้องการหากระเป๋าในซัมเมอร์นี้บ้างคะ ฉันเห็นเตาย่างที่ราคาถูก
Oh my god.
มากๆ แล้วแบบหน้าตาแบบ luxury มากเลยนะคะ ถ้าฉันมีบ้านนะวันนี้ฉันซื้อไปแล้ว แต่ฉันอยู่แบบอพาร์ตเมนต์ฉันเลยซื้อไปไม่ได้ ราคา 1,490 โครนอะ คือแบบแล้วดูอันนี้ใหญ่มาก อลังการมากเลยอะทุกคน 1,490 บาท คือแบบโหสวยงามดูดี ฉันอยากได้อะเธอ ฉันต้องรีบซื้อบ้านก่อน มากับต้นไม้ตอนนี้คือฉันอยากได้ ฉันอยากให้บ้านฉันมันดูธรรมชาติ แต่มันเหมาะกับฉันมากเลย
ธรรมชาติปลอมนะคะ
คนที่ไม่มีเวลาแบบว่ารดน้ำต้นไม้คือทำงานทำงานทำงานอะ แล้วการที่แบบซื้อดอกไม้ต้นไม้ปลอมแบบนี้ไปประดับอะคือมันแทนใจได้จริงๆนะทุกคน
เข้าใจค่ะเข้าใจ อืม
ถึงแม้ว่าคนจะแบบไปเดินเดินไปดมไม่ได้อะมันไม่หอมอะแต่พอเดินผ่านเราเห็นแล้วมันก็สวยวิอันละ20
นี่นะคะ
อันละ 20
คนรักต้นไม้จะเข้าใจ
ทุกคนฉันควรที่จะเอาอันนี้ดีไหมมัน280น่ะ
สวยมาก
สวยโคตรๆเลยอ่ะ คือฉัน move on ไม่ได้แน่ๆ ถ้าฉันไม่เอาอ่ะ ฉันกลับไปบ้านถ้าฉันไม่เอาอันนี้กลับไปด้วย ฉันว่าฉันต้องนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะเธอ
อืม เอาเลยค่ะ เอาสวย สวย
ฉันคิดอยู่ว่าฉันจะเอาดีไหม ฉันเดินดูแล้วมัน
เอาเลย
มีอันเดียว
ใช
ตรง่ไหนอ่ะ วางตรงไหน
หนูไม่รู้หนูไม่ได้เห็นบ้านพี่นานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนกูแต่ละคน เฮ้ยกูซ่อนไว้ก่อน แล้วกลับบ้านไปคิดหนึ่งคืน
พี่คิดว่ามันจะอันนี้เหรอ มันเหลืออันสุดท้ายแล้วหนูว่า
เห็นอันเดียวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยไงเห็นแล้ว คัดคัดคัด
Oh my god.
นี่เราอ่ะเธออยู่นี่ โอเค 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 พอดีเลยมารับ โอเค
อ๋อมาแล้วอ๋อ